สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้นะคะพี่ใบข้าวนะคะก็จะมาแต่งตัวละครตัวนี้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ เราได้แต่งตัวละครตัวนี้ไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อคูดี้แต่ว่ามีเม้นต์หนึ่งนะคะ ที่เขาได้มาพิมพ์แล้วเราก็รู้สึกว่า ดีเลย เราจะแต่งให้คนเนี้ยออกไปแบบว่าสีขาวๆ เพราะฉะนั้นชื่อมะลิจะดูดีนะคะ เราจะให้ชื่อมะลินะคะ ตามคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มานะคะ โอเค แล้วก็จะเปลี่ยนปากให้เป็นปากยิ้มนะคะ หรือว่าจะเป็นอ้าปากดี อ้าว เหมือนหิวข้าวเลยอะ โอเค แล้วก็ทรงผมน้องเราไม่แน่ใจอ๋อเราทำทรงเดียวกันกับเพื่อนๆดีกว่านะ แต่ว่าเราว่าถ้าทำทรงเดียวกับเพื่อนๆมันจะซ้ำอ่ะ มันจะเหมือนแฝด เพราะฉะนั้นเราจะทำผมทรงตรงนะคะ แต่ว่าทรงผมอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวเอาหมวกออกก่อน เดี๋ยวเราเอากิฟเหมือนกันดีกว่า หรือว่าจะไปปลูกต้นไม้บนหัว อันนี้ละกัน กิฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใส่แล้วกันนะ ชึบ เสื้อก็อาจจะมีที่เราให้แต่งตัวนะคะ แต่ว่ากางเกงเสื้อขาสั้นก็น่าสนใจ เดี๋ยวหากางเกงแบบว่า เอ้ย กระโปรงนี่ก็น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรองเท้า รองเท้าแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนทรงผมให้น้องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดแต่งทรงผมให้คุณเลยนะคะ ได้เลย เอาตัดไว้ ชึบ เดี๋ยวหวีผมให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหวีผมให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ มา แล้วก็เอาเป็นผมยาวนะคะ คนนี้จะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนสีผมนะคะ โอเค ไปเปลี่ยนสีผมกัน ชึบ ลงไปชั้นหนึ่งเลยจ้า เฮ้ย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาสีผมอะไรดี หยิบออกมาเลือกเลย สีนี้เหรอ เฮ้ย สีนี้ดีไหมนะ หรือสีนี้ สีนี้ แล้วฉันจะเอาทรงผมอะไรดีนะ โอ้อันนี้เหมือนสีเหมือนกันเลย โอ้โหอันนี้แดงมาก อันนี้ก็เหมือนคนเก่า อันนี้ก็เขียวไป อันนี้ก็เหมือนคริสต์มาส อันนี้ล่ะ ม่วงมากเลย เฮ้ยอันนี้ดูดีนะ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อน ดูซิว่าฉันจะชอบอันไหน เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่า สวยมาก ซับหน้าหน่อย แล้วก็ได้เวลาเป่าผมให้สีมันแห้ง แล้วก็เล็มๆผมนิดนึง และบำรุงผมหน่อย ตึ๊ดๆ ฉีดสักนิดนึง โอเคแล้วก็ ต่างหู ตึ๊ด ต่างหูที่เตรียมไว้ โอเค เสร็จแล้ว ชึบ อึ๊บ โอ๊ย ชงนมให้น้องก่อนนะ ชึบ โอเค น้องได้เวลาดื่มนมแล้วนะ จึบ ชึบดูสิว่าฉันจะเลือกเสื้อผ้าอะไรได้อีก อันนี้ แต่ว่าฉันชื่อมาริเพราะฉะนั้น ฉันจะเอาทำให้เป็นสีขาวเอาเก็บไม่หมดอีก เดี๋ยวเราต้องสั่งผักผลไม้มาทานสักหน่อยเพื่อนสั่งกันเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงนะ โอเค เดี๋ยวฉันนั่งฝั่งตรงข้ามดีกว่า ชึบ หันหน้ามาเชิญคุยกันสักหน่อยสั่งอาหารเลย เอาเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้ อร่อย จ่ายเงินก่อนนะ จ่ายเงินแล้วนะคะ ดูสิมีอะไร โห สั่งมาอย่างละ3งั้นเหรอ ก็เรามี3คนนี่ ปึ๊บ งำงำโห สิ่งนี้ ฉันกินแครอทดีกว่า
สวยกว่านี้ต้องไปเปลี่ยนผม